เฮ้ยบีทรูทจริงด้วยเพื่อนๆ ป้าโถน่าเกลียดเนาะ <laughs> แม่เขาตลกมาก เขาจะงามให้ได้อีกเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันเนี้ยจะยอดอ่อนๆเลยรอบนี้ ดูเป็ดชอบใจใหญ่เลย สวัสดีแม่เอาบางพลปฏิซิมเด้อค่ะทักทายภาษาเขมรเหมือนเดิม ปลูกเองปรุงเองวันนี้แขมรจะพาเพื่อนๆไปถอนแรดิชแล้วก็เราจะไปเก็บผักบุ้งอีกแล้วแม่ยังไม่ได้ทำคลิปผัดผักบุ้งไฟแดงให้เพื่อนๆดูเลยเอ่อแรดิชที่แม่จะไปถอนวันนี้มีอายุได้ประมาณเดือนกว่าแล้ว แล้วก็บางหัวติดบางหัวไม่ติดแม่ก็คือต้องทำเป็นคลิปใหม่ <laughs> เอามาฝากให้กับเพื่อนๆนั่นเองปัญหาเนาะเพราะว่าระดับน้ำเขาอยู่ลึกแล้วก็รากลงไปไม่ถึงเนาะเอาเป็นว่าเนาะช่วงนี้มีเพื่อนๆถามมาว่าเฮ้ยแม่ <laughs> ทำไมไม่ค่อยลงคลิปอะไรอย่างนี้แม่ก็คือจะบอกว่าแม่มีสอนทำ YouTube สายอาหารด้วย แล้วก็แบ่งเวลามาดูผักในช่วงหน้าร้อนเยอะหน่อยก็เลยจะพยายามลงคลิปวันเว้นวันเนาะอย่าลืมเนาะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ โอ้โอ้โอ้เพื่อนๆดู แซลลี่โอ้เพื่อนๆดู my goodness ลูก น่าน่าน่าแม่ต้องหนีแล้วเพื่อนๆแม่ต้องหนีแล้ว ปะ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  เออแม่ต้องปิดประตู ปิดประตูกรีนเฮ้าส์ไว้ไม่งั้นควันจะเข้ามาหาน้องปลาได้ เดี๋ยวแม่ตัดคลิปไปฝั่งโน้นให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเนาะว่าหลังบ้านของแม่เขามีปลูกมันฝรั่ง แล้วก็เขาเอ่อรดน้ำทุกวันเลยเนาะ แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูในกรีนเฮ้าส์กันค่ะ แม่ถ่ายบรรยากาศหลังบ้านให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยค่ะเขาปลูกมันฝรั่งแม่ก็เพิ่งรู้ว่าเขาต้องรดน้ำทุกวันเนาะแล้วก็เนี่ยเขามีเครื่องทุ่นแรงมาช่วย เขาไม่ต้องใช้คนเยอะ <laughs> เหมือนบ้านเราอะเออเนี่ยแล้วก็เขาจะมีบ่อน้ำเอ่ออะไรนะปั๊มน้ำขึ้นมาแล้วก็มีเอ่อเครื่องทุ่นแรงตัวเดียวจบแค่นั้น เนาะ อ่ะเพื่อนๆให้ดูอันนี้ <laughs> แม่ให้เอาเพื่อนๆได้ดูอันนี้ฝรั่งเขาซื้อมาเพื่อที่จะดูทิศทางลมเนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่จะเอาธงชาติไทยมาปัก ครัวไทยก้าวไกลสู่ครัวโลกมาถึงอังกฤษเนี่ย ปักคู่กับอันนี้ของพี่ไมเคิลเขา นี่ค่ะเดี๋ยวแม่ปีนี้ก็คือจะได้เก็บอะไรนะ อ่ามันฝรั่งข้างหลังบ้านเลยอะเนาะเพราะว่าเขาเก็บไปไม่หมดอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บอันที่เหลือกันเนาะ อืมใช้น้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พี่ไมเคิลบอกว่าเนาะเขาจะรดน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็ ถ้าเอาหัวได้ที่แล้วหรืออะไรเงี้ยเขาถึงจะไม่รดน้ำแล้วแล้วก็รอถอนแค่นั้นเนาะ อ่ากลับมาที่กรีนเฮ้าส์แม่ต้องปิดประตูไว้เพราะว่าควันของแซลี <laughs> แซลีเป็นป้าข้างบ้าน ควันจะเข้ามาในกรีนเฮ้าส์ แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิในกรีนเฮ้าส์ <laughs> อบอ้าวสามสิบกว่าองศา แม่จะมาถอนเอ่อแรดิชหัวที่เป็นๆเนาะแล้วก็รอให้ต้นกล้าแข็งแรงแม่ก็คือ เอ่อมารอดูกันว่าแม่จะลงตรงนี้เหมือนเดิมหรือว่าแม่จะหาที่ปลูกใหม่เนาะอ่ะมาเริ่มถอนกันเลยค่ะ แรดิชที่แม่ปลูกเนาะก็คือจะมีสองสายพันธุ์ก็คือจะมีหัวกลมแล้วก็หัวยาวรีเดี๋ยวเราจะมาถอนต้นนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย น้ำไม่ถึง อ่ะแม่ถอนไปเลย ถอนไปเลยน้ำไม่ถึงแม่ต้องปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะเราจะมาถอนอันนี้กันเลย <laughs> แม่เขาตลกมากดู เนี่ยค่ะปลูกด้วยน้ำ เดี๋ยวแม่แก้ตัวให้ใหม่นะอันเนี้ยจะเป็นรอบสองของปีนี้แล้ว นี่หน้าตาน่าเกลียดมาก <laughs> ไปดูต้นอื่นกันมีหัวไหนที่ถอนได้อีกไหม อันนี้ยังเล็กอยู่เผื่อแม่จะเก็บไว้อีกเนาะ หัวยาวมาก อ่ะไปดูต้นอื่นต่ออันนี้ฝรั่งเขาบอกว่าเป็นบีทรูทไหมแม่ไม่รู้อะ <laughs> ปลูกนี่คือไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะมาถอนกันบีทรูท เฮ้ยบีทรูทจริงด้วยเพื่อนๆ ป้าโถน่าเกลียดเนาะ อาจจะเป็นบีทรูทพันยาวไหมหัวหัวยาวๆอะไรเงี้ย นี่ค่ะปลูกด้วยน้ำแล้วก็ก้อนหินเนาะได้สองหัว มาดูกันนะว่ามีหัวอื่นอีกไหม อันนี้จะเป็นแบบกลมเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ แบบกลมอันเนี้ยเขามีอายุได้เดือนกว่าแล้ว อันนี้โอไหมอันนี้แม่ถอนไปเลยอันเนี้ยน่าจะเป็นหัวยาวนะแต่ว่าน้ำไม่ถึงเนาะ อันนี้ค่ะอันนี้อุ้ยอันนี้จะเป็นหัวยาวอ่ะ กำลังมาน่ะ คือแขมรอะปลูกแบบน้ำไม่ทั่วถึงกันเนาะที่จริงอ่ะเขาจะเป็นล็อตเดียวกันหมดเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย น้ำไม่ถึง อันนี้ถอนไปเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ถอนอันนี้ไปเลย น่าจะได้ลงอีกเร็วๆนี้ น้ำไม่ถึงอ่ะเพื่อนๆ แม้เอาแค่นี้พอเพื่อนๆแล้วก็อาจจะรื้อแล้วก็ลงใหม่เนาะมาดูกันเนาะรอดูกันอีกที อ่าเดี๋ยวเราไปเก็บผักบุ้งกันค่ะดูควันตลบอบอวนเลย ข้างบ้านข้างบ้านโอ้ my goodness แม่ใส่ กระด้งเหมือนเดิมเนาะ ชอบเรียกเป็นกระจาดเพื่อนๆ มีเพื่อนๆก็จะเมนมาบอกแม่แม่เรียกเป็นกระจาดนะเอ้ยเรียกเป็นกระด้งนะไม่ใช่กระจาดนั่นด้านหลังแม่ลืมเล่าให้เพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะพี่ไมเคิลเขาทำที่ปลูกผักให้แม่ได้ปลูกกระดินเนาะ แล้วก็เออเมื่อวานแม่ก็คือเนี่ยค่ะย้ายเคลมาเนาะแล้วก็ย้ายอะไรนะกระเจี๊ยบแล้วก็แม่ทดลองปลูกอะไรนะปักชำใบชะพลูเนาะแม่ทดลองสองแบบเพราะว่าเพื่อนๆขอมา แม่ทดลองก็คือปักชำลงดินเลยแล้วก็ปลูกลงปักชำกับน้ำเนาะมาเราดูกันนะใครที่ขอให้แม่ลองปักชำดูแล้วก็มีโหระพาเนาะโหระพาแม่ก็คือทดลองสองแบบเหมือนกันเนาะก็คืออ่าปักชำเนาะปักชำเพราะว่าเพาะจากเมล็ดอาจจะนานมากแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นดาวเรืองที่เขาเป็นโรคเนาะเป็นโรคตั้งแต่ในกรีนเฮ้าส์แม่ก็เลยย้ายเข้ามาด้านนอกเนาะนี่ค่ะแล้วก็อ่ะมาดูตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ภูมิใจนำเสนอเพราะว่าเขาฟื้นตัวละนี่ค่ะอันเนี้ยจะเป็นล็อตสามที่แม่ย้ายเขามาปลูกละ แตงกวามาให้แล้วโอ้ควันอะแม่ต้องวิ่งหนีแล้วเพื่อนๆควันมาอย่างแรงเลยอันเนี้ย <laughs> มารอดูกันเนาะคลิปอะไรนะจะได้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ คลิปต้นดอกทานตะวันปีนี้แม่ย้ายเข้ามาด้านนอกด้วยแล้วก็มีปลูกในกรีนเฮ้าส์ด้วยเนาะ อย่างแบบเนี้ยแม่ก็คือทดลองปลูกเนาะเพราะว่าอย่างมะเขือมะเขือก็คือแม่ไม่ปลูกด้วยน้ำแล้วก็อันเนี้ยแม่ต้องเอ่อย้ายเขาออกมาด้านนอกเพื่อที่จะทดลองดูว่า เขาโอเคไหมแต่ว่าข้างในกรีนเฮ้าส์ก็คือเป็นการทดลองปลูกด้วยน้ำดูเนาะอันนี้จะเป็นกระเจี๊ยบฝักจะเริ่มมาให้แล้วเพื่อนๆเนาะมารอดูกันนะไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักบุ้งกันค่ะ <laughs> ผักแม่น่าเกลียดมาก อ่าผักบุ้งก็จะอยู่ในนี้แล้วก็แม่จะบอกว่าเฮ้ยแม่อะเด็ดยอดผักบุ้งที่ไม่งามออกแล้วก็รอบเนี้ย งามงามให้เนอะ นี่ให้เพื่อนๆได้ดู เขาจะงามให้ได้อีกเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันเนี้ยจะยอดอ่อนๆเลยรอบนี้ เนี่ย สวยงามมาก เก็บไปแค่หนึ่งกำมือเนาะแล้วก็นี่ค่ะแม่จะเก็บตรงแบบเนี้ยแล้วก็ให้ตรงข้อเขาได้แตกยอดมาอีกเนาะ ถ้าเพื่อนๆ <laughs> ยอดไม่สวยเหมือนแม่ก็ลองทำตามดูเนาะก็คือเด็ดเอาอันที่ไม่สวยออกแล้วก็เดี๋ยวเขาก็คือเนี้ยค่ะขึ้นมาให้ใหม่ยอดอย่างงามเลยรอบนี้ อ่าแบบนี้ นี่ บ้านเราต้มใส่มาม่าเนาะ เห็นไหมงามมากรอบนี้ เราเด็ดไปเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาให้อีกเนาะ มารอดูกันนะว่าแม่ระจะเด็ดไปสักกี่รอบเขาจะขึ้นมาให้สักกี่รอบ ก่อนที่เอาหน้าหนาวจะมาเนาะ อ่า แม่เด็ดไปแบบนี้ เอาอีกหนึ่งกำมือค่ะ นี่พี่ไมเคิลได้อะไร <laughs> Hello, what in the box?
You okay? Sweet potato.
เพื่อนๆอันนี้มันมันเทศของแท้ แท้ only sweet potato, that's it.
Yeah, yeah. There's three different, well, four different types.
อ่ะสี่ประเภทอีกเนาะเพื่อนๆ
Here is to grow these, to make our own seed potatoes, to grow even more sweet potatoes next year.
Huh?
Yeah.
Sweet potato, they got the seed?
Well, it's a potato.
We use, oh no, this one same my country. I'll take the purple one. Oh, my friend have a look.
Water.
โอ้ยเพื่อนๆเขามาแบบนี้แม่ต้องรีวิวไหมเนี่ย
See, so they sh-
แม่ต้องรีวิวไหมเนี่ย
ship it like that so the soil doesn't fall out.
พี่ไมเคิลบอกว่า <laughs> order four months ago สั่งเมื่อสี่เดือนที่แล้วเพิ่งมาป้าโทเนี่ย อันเนี้ย we can grow from what you call the stem like this you know เนี่ย
Yeah, yeah.
this one.
So we've got, tells you on there.
อืมเนี่ย อันนี้มันเทศสีม่วง
So there's different types of sweet potato.
เออ different type เอ่อทางฝั่งเมืองนอกเขาจะมีมันฝรั่ง เอ้ย อะไรนะ มันเทศสีเหลืองด้วย รอดูแม่ทำคลิปปลูกให้เพื่อนๆอีกทีเนาะเนี่ยค่ะ Thank you, and today is your birthday. Happy birthday.
Thank you. <laughs>
<laughs> เออวันนี้วันเกิดพี่ไมเคิลเดี๋ยวแม่ต้องทำเค้กแล้วล่ะ
So I'm just gonna leave it like this.
เออ better เวลาเก็บเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะแม่ก็จะอ่าเก็บข้อเขาไว้แบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวยอดใหม่เนาะยอดใหม่ก็คือจะมาตรงเนี้ยค่ะ ตรงข้อที่เราตัดเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะแตกมาเองแบบนี้อ่ะแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีเอ่อผักบุ้งกินอีกหลายรอบเลย เนี่ยมันเป็นยอดอ่อนมาสวยงามมากป่ะเดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันค่ะหุยมามีฉีดน้ำน้องไก่ใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูโอ้ยไม่ใช่ฉีดน้ำน้องไก่ฉีดน้ำน้องเป็ด อ่ะอ่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะเอาผักไปเข้าในครัวค่ะ อ่ะ They like it ไม่รู้
Yeah, naughty.
What about chicken? Chicken like it อันนั้น Chicken scare.
We use it to scare the chickens off.
Ah, but
Food.
alright, duck like it.
And the duck likes it.
<laughs> Funny. เออเพื่อนๆดูมามีเรียกให้แม่ถ่ายรูปนะเนี่ย ดูเป็ดชอบใจใหญ่เลย อันเนี้ยมามีเขาเอาไว้ยิงน้องไก่ น้องไก่เขาจะไม่ชอบน้ำเวลาน้องไก่มารบกวนน้องเป็ดมามีก็คือใช้ปืนยิง พอมายิงน้องเป็ด น้องเป็ดชอบใจใหญ่เลย